พยายามนั่งสมาธิแต่ว่าความรู้สึกว่านั่งที่เนี่ยค่ะจะได้ดีกว่านั่งที่บ้านนะคะพระอาจารย์
บรรยากาศมันดีกว่ามันเอื้อกว่า
ค่ะอืม
ก็ต้องหาที่สงบหาที่ไม่มีคนพลุกพล่านที่นี่ถึงแม้จะมีคนแต่ก็เหมือนไม่มีเพราะทุกคนนั่งนิ่งๆเฉย
ค่ะ อืม
ๆก็ต้องหาที่สงบ อย่าไปนั่งที่มันมีเสียงรบกวนมีกระทึกคึกโครมมีคนเคลื่อนไหวไปมา
ค่ะ อืม
มันจะนั่งแล้วลำบาก
ค่ะ
ต่อไปก็ลองมาอยู่วัดดูสักวันสองวันดู
ก็จะพยายามค่ะเพราะว่ามีความตั้งใจว่าจะอยากจะลองมาถือศีลสักวันสองวันดูอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่มันจะได้มีบรรยากาศที่ดีขึ้น
ค่ะ
และมีเวลาที่จะชาร์จแบตได้มากขึ้นด้วย
ค่ะ
พออยู่ที่บ้านเราชาร์จแบตไม่ค่อยได้เดี๋ยวคนนั้นคนนี้ก็คุยกันถามเรื่องนั้นเรื่องนี้กัน
ค่ะ
หรือเราคิดว่าวันนี้ต้องไปทำงานนะต้องไปติดต่อกับใครอะไร
แต่ ใช่ค่ะ
เวลาชาร์จแบตไม่มีเลยมีแต่ใช้แบตตลอดเวลา
ค่ะ
แบตมันก็เลยไม่ค่อยมีอยู่ในเครื่องเท่าไหร่